บ่าย 3:05 บ้านสวนหมูกี้ที่นี่มุกดาหารนะคะ
Okay.
31-32 องศาเซลเซียส ร้อนเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนเดิมนะ ในเวลาให้อาหารตัวเอง หลังจากที่คนอื่นเขากินกันหมดแล้วนะคะ คลิปนี้หวังว่าเสียงจะชัดขึ้นนะ โทรศัพท์อันนี้เป็นของจีนนะ การใช้งานก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ ใช้ไปก็เสียงจะเบาลงโดยอัตโนมัตินะคะ พยายามเช็คต่างๆนานาแล้วก็ยังเบาอยู่ทำความสะอาดลำโพงอะไรก็แล้วนะคะ ก็เลย ได้ใช้ตัวช่วยโหลดแอปมาช่วยนะคะทำให้ลำโพงเสียงดังขึ้นนะน่าจะโอเคเนาะ
Okay.
กินง่ายๆแล้วกัน เป็นอาหารจากร้านสะดวกซื้อนะคะ <laughs> แล้วก็ผักมีเหลือในตู้เย็นเนี่ย เป็นเครื่องเคียง ก่อนอื่นชงกาแฟก่อนนะคะ อันนี้เป็นกาแฟสดนะ ชงจากเครื่องเล็กๆ ง่ายๆ เปลี่ยนกาแฟสดยี่ห้อใหม่นะคะ ยี่ห้อนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ก็เลย ยี่ห้อที่ดื่มประจำเนี่ยหมดสต็อกเนาะ ก็เลยได้หยิบอันนี้มา ก็เลยชงเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ปกติก็จะดื่มเป็นลาเต้นะ ถ้าเป็นกาแฟเข้มๆหน่อย เราก็จะดื่มแบบนุ่มๆ นี่ก็ดื่มเป็นเอสเปรสโซ่เย็น จริงเอสเปรสโซ่เย็นนี้ไม่มีในสารบบ เมนูกาแฟของฝรั่งนะคะ เพราะว่าเรามาปรับเป็นแบบไทยๆ ก็คือกาแฟเย็น สไตล์ไทยๆ แต่ว่าชงด้วยกาแฟสดนะคะ ไม่ใช่กาแฟโบราณเนาะ
Okay.
ก็จะมีความเข้ม ขึ้นมากว่า ลาเต้นะ เข้มกว่าคาปูชิโน่ คาปูชิโน่นี่ก็จะเน้นฟองนม หนาๆใช่ไหมคะ ดื่มด้วยกันค่ะ เชียร์ส กลมกล่อมหอมชื่นใจ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ Safe at Home ใครที่เป็นคอชากาแฟก็ชงดื่มเองได้ง่ายที่บ้านนะคะ อย่าไปคิดว่ามันจะยุ่งยากนะ การชงกาแฟชงชาดื่ม ก็แค่เรามี หม้อต้มโมค่าใช่ไหมคะ เดี๋ยวหลังถ้ามีเวลาก็ไม่อยากจะพูดไปก่อน <laughs> เพราะว่าเวลานี้ไม่ค่อยจะมี ก็จะมาสาธิตรีวิวอีกครั้งหนึ่งสำหรับการใช้หม้อโมค่าเป็นหม้อต้มแบบสมัยโบราณโบราณตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะ ก็สามารถที่จะชงกาแฟได้ มีความเข้มความหอมเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็จะไม่เท่ากับเครื่องที่มีแรงดันสูงๆ เครื่องแพงๆนะ อันนี้เป็นเครื่องสเปคถูกๆ ก็จะชงได้ครีมาได้หัวกาแฟได้ความหอมละมุนเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่เท่ากับเครื่องใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชายเซตระบบให้ก่อนแล้วค่อยต่อเครื่องใหญ่ ชงก็จะได้ความเข้มความละมุนเพิ่มขึ้นเนาะ
Okay.
แก้ขัดได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องดันด้น ไปซื้อกาแฟข้างนอกเนี่ย แก้วละ50กว่าบาท60บาทก็จริงอยู่ บางคนก็ฉันจ่ายได้นะคะ แต่คุณอย่าลืมว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเขากำลังประสบกับปัญหาวิกฤตพลังงานนะคะ ขาดแคลนแล้วก็มีราคาแพงขึ้นนะคะ เสียงเข้าแล้วเหรอเนาะ คุณผู้ชายซ่อมอะไรข้างใน สงครามรัสเซียยูเครนนะคะ เพราะว่ารัสเซียนี่ก็ส่งออกพวก น้ำมันเนาะเกือบ 10% ของจาก ทั่วโลกนะคะ ส่งออก แร่ธาตุส่งออก ข้าวสาลีเนาะยูเครนนี่ก็ส่งออกน้ำมันส่งออกข้าวเหมือนกันนะคะ ก็เมื่อเกิดสงครามมันก็ต้องเกิดภาวะขาดแคลนขึ้นนะทีนี้มันก็จะทำให้ราคาสูงขึ้น ด้วยนั่นเองนะคะ คนที่จะอยู่รอดในสภาวะแบบนี้ก็คือคนที่ มีรายได้ประจำที่แบบว่า ไม่ได้มีหนี้มีสินนะ <laughs> พวกข้าราชการพวกพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้ประจำ แล้วก็ตำแหน่งสูงๆมีเงินเดือนสูงๆนะก็คนที่มีรายรับหลายทางนี้นะเขาก็จะไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะคะแต่ว่า อย่างเราๆเนาะไม่มีเงินเดือนแล้วก็ แม้แต่คุณผู้ชายเองเนี่ย เขาก็ say hello to my friend <laughs> darling
Hello, friends.
Okay thank you แม้แต่เขาทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะได้กำไรน้อยลงนะถ้าเรายังไม่สามารถที่จะมีรายรับเพิ่มขึ้นในสภาวะการอย่างนี้เราก็ต้องประหยัดนะคะรัดเข็มขัดให้มากที่สุดนะคะ นี่ก็เลยเป็นคอนเซปต์ Save at Home นะชงชากาแฟดื่มเองที่บ้านนะ ก็อร่อยได้ อันนี้ก็คือเมนู เขาเรียกอะไรเกี๊ยวลุยสวนเหรอ หมูผสมไก่ <laughs> กินง่ายๆนี่แหละนะ พอประทังแล้วก็ผักเครื่องเคียงของเรานี่ก็มีสลัดแก้วติดตู้นะคะแล้วก็มีนี่เดี๋ยวจะรีวิววิธีการกินผักเคลนะคะอันนี้เป็นเคล หยิกเขียวเนาะ เสียงจะเข้าไหมเนาะคุณผู้ชายใช้สว่านไฟฟ้าอันนี้เป็นเคลไดโนเสาร์นะคะ อันนี้ไดโนเสาร์ก้านแดง นี่แหละหยิบมา3สายพันธุ์นะคะกินเหมือนสลัดเลยแต่เขาจะมีความกรอบนะคุณผู้ชม ฟังเสียงนะคะ ก็คือมีความกรุบกรอบ เป็นผักปลอดสารที่เราปลูกเองนะอันนี้ก็ ล้างแค่เอาแป้งนวลเอาเศษดินเศษอะไรที่จะติดมาออกสักน้ำสองน้ำเร็วๆนะคะไม่ต้องล้างพิถีพิถันมากเพราะว่ามันไม่ได้มีสารเคมีนะ ไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้มากินยั่วนะ
นี่ไม่ได้มากินยั่วนะ
สาธิตวิธีการ รับประทานคะน้าใบสลัดคะน้ากินใบแล้วกันเนาะบางคนจะเรียกคะน้าใบหยักจะมีทั้งสายพันธุ์ที่เป็นใบหยักแล้วก็ไม่หยักนะคะ อันนี้ไดโนเสาร์ก็ใบไม่ได้หยักอะไรมาก คะน้ากินใบแล้วกัน เนาะเคลนี่ก็จะเหลือลำต้นไว้นะคะให้เขาแตกแขนงออกมาแล้วเราก็ได้เก็บกินไปได้ยาวๆเนาะ
Okay.
ในเหลือจากต้นนี้เหลือจากหนอนชอนใบเหลือไว้ให้นะ
มะเขือเทศ ราชินีปลูกเองนะคะ ค่อนข้างหวานเลย เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์อยู่ เก็บมาทิ้งไว้หลายวันแล้ว นอกตู้เย็น ก็ยังมีความสดความกรอบอยู่
ปกติอ่ะ กินไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> มะเขือเทศเนี่ย แต่พยายามกินให้ได้ประโยชน์แล้วก็ จะพยายามปลูกมะเขือเทศสายพันธุ์ที่มีความหวานนะคะ มันจะหวานมันจะเหมือนผลไม้เนี่ย Safe at home มีอะไรก็กินง่ายๆที่บ้านดีกว่า โอเคนะคะแล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินไปแล้วจริงๆแค่มา test โทรศัพท์นะว่าซุ้มเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วค่อยกลับมาเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะบ้านสวนมุกกี้ดูแลรักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมวันนี้ลาแล้วบ๊ายบาย